โอเค สวัสดีครับผมวันนี้นะผมจะพาทุกท่านมาแกะหูฟัง บลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น A เก้า Pro นะครับ สั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ราคาเต็มๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะแล้วก็มีโค้ดลดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ได้นะมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ รวมส่งเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบคือมันมีหน้าจอ แอล ซี ดี ตัวนี้ครับ สามารถสไลด์ได้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ โอเคดีมากครับ มีอ่ามาครับ มันมีอะไรบ้างนะ ผมจะมาอะไรให้ทุกท่านฟังนะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็อายุการใช้งานก็ยาวนานถึง ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ก็กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานว่าใช้งานยังไงครับ ตัวแบตเตอรี่ที่เขาบรรจุให้มานะครับ ก็ประมาณ สองร้อย เอ่อ ประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในตัวบล็อกเนี่ย ในตัวบล็อกตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในตัวหูฟังแบบนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์ ตัวนี้สามารถทัชสกรีนได้นะครับ ทัชสกรีนได้ เป็นจอสัมผัสนะครับ ถือว่าสวยงามมาก ในราคาขนาดนี้ไม่รู้ทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ มีตัวตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เอ เอ็น อี กับ อี เอ็น อี เอ็น ซี นะครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับ เบสแน่นนะครับ เบสแน่น แล้วก็สามารถใช้ออกกำลังกายได้นะครับ กันน้ำกันเหงื่อได้ดี เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่คือกล่องเขาก็ บูบีนิดนึงนะครับ เนี่ยมาดูเลยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ถือว่ามันถูกมากๆนะครับ อ๋อ ก็มีหูฟังให้ฮะ ไม่ใช่สายชาร์จ สายชาร์จก็เป็น Type C นะครับ นี่ โอ้ เปิดมามีเลยนะ มี หน้าจอ แอล ซี ดี ก็ถือว่านะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ โอเคนะครับ ถือว่าน้ำหนักมากพอสมควรนะครับ หนักพอสมควร อ่ะ เห็นไหมครับ คุณคิดดูมันทำได้ยังไงเห็นไหม หน้าจอสไลด์ได้ด้วย นะครับ ดูสิครับ มีภาษาไทยไหม อ่ะ มีภาษาไทยด้วย โอ้โห อ่ะ เปิดมา ทุกคนดูสิครับ อืม มันแน่นมากๆเลยนะ ดูนะครับ อืมเพราะตัวเคสนะครับเนี่ย นี่หูฟัง นะครับก็ฟีเจอร์มีนะครับฟีเจอร์ตรงนี้มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำทุกท่านดูนะครับ เขาบอกว่านะครับแตะที่หูหนึ่งครั้งเพื่อ เปิดปิดเพลงนะครับแบบนี้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าแตะที่หูสองครั้ง เล่นเพลงถัดไปแบบนี้นะครับ ถ้าแตะที่หูสามครั้ง เล่นเพลงก่อนหน้าก็หนึ่งสองสามก่อนหน้า ถ้าสไลด์ขึ้นลงนะครับเพื่อลด ลดเสียงเพิ่มเสียงแบบนี้ นะครับ กดค้างไว้สองวิเพื่อเลือก Siri นะครับ ไม่มั่นใจว่า Google ของเราจะใช้ได้หรือเปล่าครับกดค้างไว้สองวินะครับ เปิดฝาครับเปิดฝาปิดฝาเพื่อปิดเพลงเปิดเพลงนะครับอ่าโอเค เราก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ อืมเดี๋ยวแน่นมากเลยนะครับ นี่ครับนี่โหมด อ่าอย่าสไลด์ดูทีละเมนูเลยนะ นี่เล่นเพลงถัดไปนะครับสามารถปรับได้ที่ตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ พังก็ซื้อถ้าพังก็ซื้อใหม่ครับไม่มีทางที่จะซ่อมได้นะนะครับ เวลาไม่ตรงนะครับต้องซิงค์บลูทูธทีหนึ่งนะครับที่ก็ไม่ตรง นะครับก็ นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ มีทุกโหมดเลยนะครับ ไม่รู้ทำงานจริงหรือเปล่านะนะครับ โอเค มีโหมดถ่ายรูปด้วยนะครับมีวอลเปเปอร์ด้วย มันจะคุ้มมันจะครบอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะมีโหมดไฟด้วยกดยังไงอ่ะ โอ้ โอเค โอ้โห เปิดปิดไมค์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการ เปิดบลูทูธครับ A9 Pro อ่าเจอแล้วนะครับ Connect อ่าเรียบร้อย มาแล้วครับดัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเสียงให้ทุกท่านดูครับโดยอัดเป็นเสียง นะครับเป็นเสียงคลิปให้ทุกท่านฟังได้ฟังนะครับ อ่าเปิดมาก็สวยเลยฮะ โอ้โห ราคาแล้วก็บาทไม่ธรรมดานะครับ โอเคครับ